แค่คุณหยุดและเลิกใช้คำถามที่น่าเบื่อน่าเบื่อเหล่านี้ ก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเชื่อมโยงและยกระดับความสัมพันธ์ของคุณกับคู่รัก ลูกค้า และคนรู้จักได้ทันทีค่ะ เช่น กินข้าวมาแล้วหรือยัง คุณทำงานอะไร เป็นไง สบายดีไหม เหตุผลที่คุณไม่รู้สึกชอบผู้คน เพราะว่าเขาเอาแต่ถามคำถามเดิมๆซ้ำๆ การตั้งคำถามแบบนี้จะทำให้สมองของอีกฝ่ายเข้าสู่โหมดอัตโนมัติทันที เสียงตอบกลับหรือคำตอบที่คุณจะได้ก็จะเป็นแบบเดิมๆที่ไร้ชีวิตชีวา ที่สำคัญการถามว่าคุณทำงานอะไรมันก็คล้ายกับว่าคุณกำลังให้อีกฝ่ายประเมินมูลค่าของตัวเขาเอง ให้คุณลองเปลี่ยนมาเป็นการตั้งคำถามที่สนุกมากขึ้นและน่าตื่นเต้นมากขึ้นจะทำให้คุณเป็นคนที่ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ เช่น ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรที่น่าตื่นเต้นอยู่เปล่าคำถามนี้KRUFEELINGแนะนำให้คุณลองเอาไปปรับใช้กันดูทันทีนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะพัฒนาตัวเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ในชีวิตให้ดีขึ้นทุกๆด้าน KRUFEELINGแนะนำหนังสือเสียงโอกาสสุดท้ายให้คุณถามใหม่ที่มีถึง 34 track ที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง และช่วยให้คุณสามารถที่จะปิดการขายได้อย่างง่ายๆ สบายๆ มากขึ้น คุณสามารถ CF ผ่านเลขที่บัญชีนี้ได้ทันทีและโปรโมชั่นนี้จะอยู่เพียง 24 ชั่วโมงนี้เท่านั้น คุณสามารถทักหาKRUFEELINGและแอดมินได้ทันทีค่ะ